พี่ลอตเต้เคยมั่วข้อสอบไหม
โอ้ยเคยอยู่แล้ว และพี่เชื่อว่าเด็กทุกคนอ่ะเคยมั่วข้อสอบ พี่ก็จะทำข้อที่พี่ทำได้ไว้ก่อน อันนี้เทคนิคพี่เอง
อ่า
ถ้าข้อไหนพี่ทำไม่ได้พี่ก็มั่วๆไป
มั่วแบบฟันปลากอไก่ขอไข่ขอควายงองูแล้วก็แบบสลับไปแล้วเป็น
อ๋อที่แบบ กขคงงคขกอะไรอย่างงี้ป่ะอ๋อพี่เคยได้ยินมา
คอคอใช่ประมาณนั้น
แต่ตอนปีพี่อ่ะ ถ้าเราตอบกอไก่ใช่ป่ะ ก็
กอไก่หมดเลย
รวดมาเลยสี่ข้อ ตอบขอไข่ก็รวดสี่ข้อ
แล้วพี่ลอตเต้คิดว่าทฤษฎีพวกเนี้ยมันสามารถใช้ได้จริงไหม
นี่เตรียมข้อสอบมาให้เลยสามชุด
โอ้
มีเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้าแหมล้อเล่นนี่ข้อสอบแบบนี้เลย
นานไม่ใช่เนาะข้อสอบ
อ่ะ แล้วมาดูกันว่าทฤษฎีของใครเนี่ยจะได้ผลกว่ากัน
ระหว่างฟันปลากับ
ทิ้งดิ่ง ไปดูกันครับผม